สวัสดีค่ะ ดิฉันนะคะนางสาวรัตยาพรพัฒน์ดีล้นค่ะ บิวตี้ค่ะ คณะนิเทศศาสตร์ ปีสอง สาขาวิชาการประชาสัมพันธ์ มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยค่ะ แล้วสำหรับวันนี้นะคะ รายการเมนู ห้า ดาวมาทั้งทีนะคะ วันนี้บิวตี้ก็อยากจะแนะนำร้านโปรด อยากจะทราบแล้วใช่ไหมคะว่าเป็นร้านอะไร แล้วก็จะมีเมนูอะไรดีๆเด็ดๆ ตามไปดูเลยค่ะ
Well, this is a good idea. You wouldn't do it if it wasn't. You wouldn't do it if it
ค่ะสำหรับเมนูสุดโปรดของบิวตี้นะคะ ก็คือ กระเพราไข่เยี่ยวม้าค่ะ เพราะว่าร้านนี้นะคะมีสูตรเด็ดเคล็ดลับอะไรนะคะ เดี๋ยวเราจะได้ติดตามดูนะคะ แต่ว่าตอนนี้บิวตี้ขอสั่งก่อนดีกว่านะคะ คือกระเพราไข่เยี่ยวม้าค่ะ
Here and we woke up together, not quite realizing how awkwardly stretching and yawning. It's always hard in the morning. And I suppose that's the price you pay. Well, oh, it
สำหรับเมนูนี้นะคะ เพื่อนๆอยากจะทราบใช่ไหมคะว่าทำไมบิวตี้ถึงชอบเมนูนี้ เพราะว่าอย่างแรกเลยนะคะ นี่ค่ะที่เห็นหน้าตาคือน่ากินมากค่ะ และอย่างที่สองนะคะ ก็คือว่าเวลาที่เรากินเข้าไปนะคะ รสชาติเนี่ยอร่อยมากๆเลยค่ะ รู้สึกว่าทำให้เราอะค่ะอยากติดใจแล้วก็อยากจะกินสั่งเป็นจานที่สองค่ะ แต่ว่าสั่งไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวอ้วนนะคะ ค่ะก็อยากจะฝากถึงนะคะเพื่อนๆที่ติดตามนะคะ Facebook daokana นะคะ ก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนมีเมนู แล้วก็มีอาหารแล้วหรือว่ามีร้านที่อยากจะแนะนำนะคะ ก็สามารถโพสต์แนะนำเพื่อบอกต่อแล้วก็จะได้ลองรับประทานกันว่าจะติดอกติดใจกันขนาดไหนนะคะ ก็สามารถโพสต์แนะนำเข้าไปได้ที่ Facebook slash daokana ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ Beauty และรายการเมนู ห้า ดาวนะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เพราะว่าตอนนี้กำลังรับประทานได้ติดอกติดใจเลยค่ะ เดี๋ยวจะไม่ทันนะคะ